ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่น้ำตกน้ำโตนนะครับผม นี่ ทางข้างหน้า อีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะไปนะครับผม เป็นป่า โอเค ไปต่อกันเลยนะครับผม ดูดิเส้นทาง สุดยอดครับ เดินทางด้วยสกูปปี้ครับผมวันนี้ เที่ยวสระแก้ว1วันนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ปางสีดานะครับผม ปางสีดา2นะครับผม มาดูกันนะครับผม ธรรมชาติล้วนๆนะครับผมที่นี่ นึกว่าจะเอารถขับขึ้นมาไม่ได้นะครับผม ทางขรุขระมาก เนาะ มาดูตรงนี้ว่าเป็นอะไรนะครับผม ตรงนี้เป็น อ่างเก็บน้ำบ้านคลอง หมักนัดนะครับผม ตามพระราชดำรินะครับผมนี่ ซึ่งเรามาเลยน้ำตกมานิดหน่อยนะครับผม โอเค มาดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ไม่เคยมานะผม ก็ลองมาดูนะครับผม โอเคครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม นี่ ดูทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม สุดยอดมาก เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ สงสัยจะเป็นตรงนี้นะครับผม น้ำตก นี่นะครับ ซึ่งน้ำน้อยอยู่นะครับผม โอ้ โอ้ ก็ไม่มีน้ำนะครับผมช่วงนี้ โอเคครับผม นี่นะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็จะลงไปข้างล่างนะครับผม ไหลลงไปข้างล่างเรื่อยๆ ซึ่งช่วงนี้นะครับผมไม่มีน้ำนะครับผม เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม